ส่วนข้า คือ คอยนิมูล
Moon ไปด้วยกันกับช่อง Coin New Moon เนื่องจากวันนี้เรามาเข้าสู่เรื่องของ Cardano หลังจากมีการอัปเกรด Alonzo Hardfork สิ่งที่ตามมาคือ partner นะครับ ระดับ Big Big เนี่ย ก็จะเข้ามาร่วมกับแพลตฟอร์มของ Cardano นั้น Taurus นะครับ เป็นแพลตฟอร์มอันหนึ่งที่มีการจับมือกับ Cardano Foundation เพื่อจะพัฒนา DeFi นะครับ หรือการเงินหรือแอปที่กระจายอำนาจนะครับ ที่จะใช้ร่วมกับนักลงทุนสถาบัน เรื่องเกี่ยวกับองค์กรระดับสถาบันเลย คนที่กล่าวไว้ข้อความหนึ่งนะครับ ในโซเชียลมีเดียว่ามีการ partner กับ Cardano เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็คือ เจ พี Ormason นะครับ ผู้ร่วมก่อตั้งประธานเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยของ Taurus นั่นเอง เขาเป็นคนกล่าวนะครับว่าเรายินดีที่จะผสมผสาน Cardano และขยายโปรโตคอล Proof of Stake ของเราให้แก่ลูกค้า เราสนุกกับการร่วมมือกับเทคโนโลยีของ Cardano และหวังว่าจะได้รวม Smart Contract นะครับ ในอนาคตอันใกล้นี้ ก็ทาง Taurus เป็นคนกล่าวไว้ Taurus เป็นใครนะครับ แล้วทำไมถึงมาต้องจับมือกับ Cardano เราก็ต้องตอบทีละคำถาม เอาเรื่องของทำไมต้องจับมือกับ Cardano ก่อนนะครับ เนื่องจากว่าตอนนี้ Smart Contract ของ Cardano เนี่ยสำเร็จแล้ว มีการอัปเกรด Alonzo Hardfork แล้วนะครับ และองค์กรระดับ Big ระดับวานนะครับ ที่เป็น partner ต่างๆเนี่ย ก็มาร่วมกับ Cardano อย่างมากเลย ฉะนั้น Taurus นะ เป็นบริษัทในเจนีวานะครับ ที่เชี่ยวชาญการดูแลทรัพย์สินนะครับ ดิจิตอลและการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานบล็อกเชน ก่อตั้งขึ้นในปี สองพันสิบแปด โดยอดีตผู้บริหารระดับสูงที่มีความรู้นะครับ เกี่ยวกับการธนาคารและกฎระเบียบของสวิตเซอร์แลนด์ ตลอดจนผู้บริหารจากความปลอดภัยของข้อมูลและเทคโนโลยี และบริษัทนะครับของ Taurus เนี่ย ก็เป็นบริษัทจัดหาแพลตฟอร์มแบบครบวงจรในสำหรับเงินสกุลดิจิตอลด้วย สินทรัพย์โทเค็นและสกุลดิจิตอลที่เกิดใหม่นะครับ หมายถึงว่าเป็นโลกของ DeFi เลยนะครับ เป็นแอป DApp เลยนะครับ เกี่ยวกับ DeFi ฉะนั้นและสกุลเงินดิจิตอลนะครับ ที่เกิดขึ้นใหม่ ฉะนั้น ลูกค้านะครับในเดือนประมาณเดือนพฤศจิกายนนะครับ จะประกอบด้วยธนาคาร เป็นระบบธนาคารเพื่อการลงทุน ธนาคารเอกชน ธนาคารรายย่อย ธนาคารรายย่อยแบบดิจิตอลด้วย ธนาคารคริปโต และสถานที่ซื้อขาย ด้วยการผสมผสานรวมนี้นะครับ ลูกค้าเหล่าสถาบันต่างๆเนี่ยก็จะสามารถเข้าถึงเครือข่ายบล็อกเชนของ Cardano ได้ตอนเดือนพฤศจิกายนนะครับ ฉะนั้น Open Source นะครับในรูปแบบ ของ DeFi หรือการกระจายศูนย์เนี่ยนะครับหรือ Decentralized เนี่ยของ Cardano ก็ จะมีความ พิเศษนะครับ คือความรวดเร็วของมันนั่นเอง คือ มีการทำธุรกรรมมากกว่า หนึ่ง ล้านธุรกรรมต่อวินาที รวมถึงทำหน้าที่เป็นแพลตฟอร์มสำหรับการปรับใช้ในเรื่องของสัญญาณอัจฉริยะ คือมีการสร้างสัญญาณอัจฉริยะแบบใหม่นะครับ ในรูปแบบของเขาเองที่เขาทำออกมาได้ โอเคนะ Torus ตอนนี้นะก็ไม่ได้จับมือกับ partner กับ Cardano แค่สร้าง ระบบนะครับ DeFi ที่เป็นของตัวเองนะครับ ยังมีโปรเจกต์กันต่อ กับ Taurus นะครับ ระหว่าง Cardano Foundation กับ Taurus ตรงนี้ ซึ่งตรงนี้นะต้องเรียกว่า Taurus นะครับ Explorer ซึ่งเป็นแพลตฟอร์มที่หรือเป็นแอปนะครับที่ มีสัญญาผูกมัดนะ คือไม่ใช่แค่สร้างนะครับ แล้วก็ให้ Torus ออกไปใช้ แต่ว่ามันเป็นแอปนะครับ ที่จะพัฒนาต่อตัวต่อไปนะครับ แล้วก็ Torus มีการสร้างนะครับ และ Cardano มีเป็นคนไกด์เป็นคนควบคุมเอาไว้นะครับ ฉะนั้นอันเนี้ยเป็นสัญญาระยะยาวนะครับ ระหว่าง Cardano กับ Torus ที่จะเกิดขึ้นในโลก DeFi นี่ซึ่งเป็นตัวแรกนะครับ ซึ่งคิดว่าอันเนี้ยเป็นอ่าโปรเจกต์ที่ลงตัวแล้ว เราก็จะได้เห็นข่าวอื่นๆอีกนะ ที่เป็นโปรเจกต์ DeFi รวมถึงอุตสาหกรรม เอ็น เอฟ ที่กำลังจะเข้ามาเพิ่มมากขึ้น ก็เดี๋ยวเราไปอัปเดตนะครับ ในคลิปอื่นเรื่องเกี่ยวกับอุตสาหกรรม เอ็น เอฟ เนี่ย ของ Cardano เนี่ยเป็นยังไงนะครับ หรือ เอ็น เอฟ ที ที่ผมชอบเรียก เอ็น เอฟ นะครับ จะได้เรียกกันสั้นๆนะครับ ฉะนั้น Cardano ไปไกลแน่นอนนะครับ และราคาเนี่ยไม่ได้ขึ้น ปีหน้าไม่ได้ขึ้น หนึ่ง หรือ สอง ดอลลาร์นะครับ ไม่ได้ขึ้นแค่ หนึ่ง หรือ สอง ดอลลาร์ ไม่ได้แค่นั้นนะครับ แต่ตอนนี้สัญญาณ Smart Contract เสร็จแล้ว แต่เหลือแต่ว่าการรันระบบการทำอะไรให้มัน เข้าที่เนี่ย มันต้องใช้เวลาสักหน่อยหนึ่ง แล้วราคา Cardano มันจะพุ่งแรงๆแบบ Solana เลย ท่านผู้ชมชอบไหม Cardano นะครับ ใครชอบ ใครเป็นแฟนคลับของ Cardano ก็ติดตามในช่องผมได้นะครับ ผมก็จะสามารถอัปเดต ข่าวนะครับ ดีกันตลอดเลยของ Cardano เพื่อจะทำการ ติดตามนะครับ เพราะว่า Cardano ตอนนี้เป็นกระแสที่ดีที่สุด แล้วตอนนี้ไม่ค่อยมีข่าวอะไรเลยนะครับ คือข่าวมันไม่ค่อยดังอะนะ ส่วนหนึ่งอะนะครับ เพราะว่า เรื่องของตลาดทุนนะครับ ในการปล่อยข่าวอะไรพวกนี้มันเป็นเรื่องของเดือนกันยายนด้วยนะครับ ก็ทำให้ ตลาดทุนน่ะมันมีการไซด์เวย์อยู่ช่วงนี้จนถึงประมาณวันที่ ยี่สิบ กว่า ตลาดก็น่าจะเริ่มฟื้นตัวแล้วนะครับ ก็ช่วงนี้ต้องระวังหน่อยนะครับ ลงทุนในสินทรัพย์ก็มีความเสี่ยง น่าจะมีการปรับฐานอีกหน่อยสักครั้งสองครั้งนะครับ ในเดือนกันยายน ก็เตรียมตัวเตรียมใจกันไว้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูเรื่องของราคาของ ADA รายวันดีกว่า โอเคครับ เรามาสรุปกันนะ ในภาพรวมกราฟรายหนึ่งวันนะครับ ของ Cardano ตอนนี้ผมใช้เทคนิคของ Bollinger Band นะครับ ในการวิเคราะห์ว่าควรจะเก็บ Cardano อยู่ในช่วงของราคาเท่าไหร่นะครับ ตอนนี้ Cardano อยู่ในช่วงราคาประมาณ สองจุดสี่หกแปดหนึ่ง นะครับ ประมาณนี้ ในตัวของ Bollinger Band เนี่ยมันเป็นตัววัดนะว่าราคาไหนควรจะช้อนนะครับ โดยใช้เส้นสีน้ำตาลที่อยู่ตรงกลางน่ะนะครับ ถ้าเกิดลงต่ำกว่าเส้นสีน้ำตาลเนี่ย ก็หมายความว่าราคาของ ADA เนี่ยก็เป็นช่วงเวลาที่น่าช้อนนะครับ และในช่วงวันนี้เราสังเกตนะตั้งแต่หลังนะครับ ในช่วงของประมาณบ่ายโมงนะครับ ก็มีการ ซื้อของ Cardano เพิ่มไปนะครับ จนอยู่ที่ระดับราคาประมาณ สองจุดสี่ ก็จะอยู่ในโซนนี้นะครับ ซึ่ง หลังจากเที่ยงเนี่ยของวันนี้เนี่ย ราคาของ Cardano ก็มีการปรับตัวขึ้นไปนะครับ ชนกับแนวต้าน ที่ Bollinger Band ได้กำหนดเอาไว้ นะครับ ก็ ดูจากภาพรายวันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ฉะนั้นตอนนี้ ถ้าเราวัดนะ ไอ้สีน้ำเงินข้างล่างคือแนวรับนะครับ ข้างบนคือแนวต้าน ตอนนี้มาอยู่ที่แนวต้านแล้ว ราคาเนี่ยจะตกกว่านี้หรือเปล่านะ ผมคิดว่าไม่น่าตกแล้วนะครับ ถ้ามันจะตกจริงๆเนี่ย มันน่าจะ มีการขึ้นไปสัก เก้าสิบ ก่อน เราค่อยมีการเทขายนะครับ ปรับฐานกันอีกทีก็เป็นไปได้นะครับ ถ้าเกิด ไม่ได้มีข่าวไม่ได้มีโปรเจกต์อะไรนะ น่าจะเป็นการเก็งกำไรอยู่ที่ราคานี้ ราคามันก็ค่อยๆไต่ระดับขึ้นไปนะครับ ทีละน้อยนะ ไม่ได้พุ่งแบบเป็นกระแสเหมือนเมื่อก่อนนะครับ มันก็จะค่อยๆพัฒนานะครับ ไต่ราคาขึ้นไปเรื่อยๆ แล้วผมคิดว่าราคาเนี่ย ถ้าไม่มีข่าวอะไรมันน่าจะไม่พ้นนะนะ ในช่วงที่ประมาณ เก้าสิบห้า หรือ เก้าสิบหก ประมาณเนี้ยนะครับ แล้วก็จะมีการปรับตัวลง ถ้ามันไม่มีอะไรช่วยนะครับสำหรับมัน เพราะว่าราคามันก็จะต้องมีการพักฐานแหละ นะนั้น Cardano เนี่ยพักฐานระยะหนึ่งมาแล้วนะในช่วงวันที่สิบสองนะครับ ก็ตอนนี้เป็นช่วงที่กำลังไต่ราคาขึ้นอยู่นะครับ เห็นรายวันนะตั้งแต่เที่ยงนะครับ ก็มีการไต่ขึ้นมาเรื่อยๆเลย ฉะนั้นตอนนี้นะครับก็ในเทรนในหนึ่งวันเนี่ยนะครับ มันก็เป็นแนวโน้มขาขึ้นนะครับ มันมีแนวโน้มว่าจะทะลุขึ้นไปอีกนะ ประมาณ สองจุดห้า นะครับ สองจุดหก นะครับ ในรายวัน อ่ะ เดี๋ยวผมทำระยะสั้นนะครับ ในช่วงที่ Trading View ได้ทำการประมวลผลเอาไว้นะครับ อ่า ระยะสั้นในช่วงประมาณบ่ายโมงนะครับ ถึงบ่ายโมงครึ่งก็เป็นในขาขึ้นเหมือนกัน มาดูกราฟรายสี่ชั่วโมงกันบ้างนะครับ ตอนนี้ก็ อ่า ผมได้ทำวันไว้นะครับ ว่าระหว่างวันที่ อ่า สิบ ถึง สิบสาม เนี่ย ก็เป็นช่วงขาขึ้นในรอบดอยครั้งนี้ เห็นไหมครับ ก็ อ่า ผมตั้ง standard ไว้ตรงนี้นะ ประมาณ เก้าสิบสี่ เก้าสิบห้า เนี่ยนะครับ อันนี้กระดานของ Bitkub นะ แล้วตอนนี้น่าสนใจมาก คือตรงเขียวตรงสุดท้ายเนี่ยนะครับ ไอ้ตรงเส้นแดงก็มีการงงขึ้นมานะ รวมถึง ไอ้แท่งสีเขียวเนี่ยนะครับ ก็มีการซื้อแบบหนาตัวมากเลยนะครับ เนื่องจากว่า Cardano เริ่มมีข่าวนะครับ เรื่องของ Taurus เอยนะครับ แล้วก็ เรื่องของแพลตฟอร์มต่างๆนะครับ ประมาณ หนึ่งร้อย มี smart contract หนึ่งร้อย ตัวนะ ก็เข้ามาทำนะครับ ทำให้ราคาของ Cardano มีการปรับตัวขึ้นอีกครั้งนะ เมื่อเราดูรายสี่ชั่วโมง เดี๋ยวเราพาไปดูรายชั่วโมงกันดีกว่า โอเค เรามาดูรายชั่วโมงกันนะ ตอนนี้ก็ มีการซื้อนะ อย่างคับข้างเลยนะครับ ในช่วงประมาณห้าโมงเนี่ยนะ อ่า เราลองดูตามนั้นเลยนะครับ ที่ผมวงกลมไว้เป็นสีเขียวนะครับ ขึ้นมาหลอดค่อนข้างยาวพอสมควรนะครับ แล้วก็พอมาช่วงเวลานี้ที่ผมทำการ อ่า วิเคราะห์กันอยู่เนี่ย ก็เส้นนะครับ มันกำลังจะ อ่า ตัวเทียนเนี่ย มันก็กำลังจะอัพขึ้นไปนะครับ หรือว่ามีการเพิ่มขึ้นไปนะ ก็ต้องดูกันนะครับว่า เออ ตอนนี้มันเป็นยังไงบ้างนะครับ ฉะนั้นมีแท่งเทียนสีเขียวเนี่ยติดต่อกันนะครับ ตั้งแต่ประมาณ สี่ห้า โมงเลยนะครับ ก็มีการขึ้นนะครับ ตลอดเลย เห็นไหมครับ สีเขียวตลอดมีไม่ไม่มีแซมแดงเลยนะ ไม่มีสีแดงนะครับ แท่งเทียนสีแดงเข้ามาขวางอยู่เลยนะครับ มีแนวซื้อขึ้นเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆนะ อ่า พอมาดู สิบห้า นาทีนะครับ ยิ่งชัด อ่า มีสีแดงสลับนะครับ ในช่วงหลัง หกโมง เนาะ อ่า ที่เราเห็นนะครับ ก็มีการเทขายนะครับ ใน ช่วงหลอดนะครับ ที่มันขึ้นไปถึง แปดสิบสาม บาทนะนะครับ เกือบ แปดสิบสาม บาทนะนะ ก็มีการเทลงมานะครับ เทขายนะครับ ก็เห็นไหมครับว่ามีการสลับกันอยู่นะครับ แต่ว่า อ่าเรื่องของ ตัวแท่งเทียนสีเขียวนะ มันก็มีแนวโน้มที่ติดกันมากกว่านะครับ ฉะนั้น แรงซื้อเนี่ยมีนะครับเรื่อยๆ แรงขายก็มีนะครับ เมื่อดู สิบห้า นาที แต่แรงขายส่วนใหญ่เนี่ยก็เพื่อจะทำกำไรในระยะสั้นนะครับ ฉะนั้นโดยภาพรวม รายชั่วโมง รายสี่ชั่วโมงนะครับ แล้วก็รายวันเนี่ยก็สรุปได้เลยว่า ไม่ค่อยเจอปัญหาเรื่องแรงขายหนักๆนะครับ แต่ว่าเรื่องของ สิบห้า นาทีมันก็จะชัดนะครับว่ามีคนจะพยายามทำ ราคานะครับ หรือกำไรในช่วง short sell นะครับ ในระยะสั้นอยู่ short buy short sell ในระยะสั้นนะครับ เพื่อทำกำไรราย สิบห้า นาที โอเคครับสำหรับวันนี้นะครับ เราก็มานั่งลุ้นกันนะว่า Cardano นะครับก่อน นะครับ เดือนกันยายนจะเป็นยังไงนะครับ ก็ชาวบอกแล้วนะว่าพยายามที่จะทำให้ Cardano ถึง สิบ ดอลลาร์นะ แต่ก็ยากนะ ผมบอกว่ายากนะ เพราะว่าเดือนกันยายนนักลงทุนสถาบันนะยังไม่ค่อยเข้ามาลงทุน แต่เป็นไปได้นะครับ เดือนตุลาคมนะครับ ถ้า Cardano เนี่ย เริ่มมี partner เยอะมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ก็มีข่าวมาเรื่อยๆแล้ว ก็เป็นไปได้เหมือนกันที่จะถึง สิบ ดอลลาร์นะครับ ที่ผมบอกเป็นไปได้นะครับ เพราะว่าเงินมันจำนวนมหาศาลเนี่ยมันเข้ามาในระบบนิเวศนะครับ เป็นไปได้มากๆเลยที่มีนักลงทุนที่เชื่อมั่นใน Cardano แล้วก็ซื้อในราคาที่แพงขึ้นไปนะครับ แบบวัดใจกันเลยนะครับ ฉะนั้นเราต้องดูเหมือนกันนะครับ ฉะนั้นสำหรับเดือนนี้ผมบอกเลยว่ายังเป็นไปได้ยากนะครับ แต่เรามาทำ scope ด้วยกันดีกว่านะครับ ว่าในเดือนกันยายนนะครับ หรือเดือนตุลาคมเนี่ยอาจจะไปถึง สิบ ดอลลาร์ได้นะครับ เราก็ต้องว่ากันอีกทีนะครับ แล้วแต่ว่าตัว Smart Contract มันเสร็จหรือเปล่านะครับ เรามานั่งลุ้นกันนะครับ ในในเดือนตุลาคมนะครับ จะถึง สิบ ดอลลาร์ได้หรือไม่นะครับ ถึงได้กดหนึ่งนะครับ ถึงไม่ได้กดสอง แต่ไม่ว่าอย่างไรก็ตามนะครับ เราก็ สามารถที่จะสรุป รวบยอดนะครับ เรื่องข่าวด้วยกันขอบคุณนะครับสำหรับทุกท่านที่ได้ติดตามข่าวด้วยกันก็ฝากคอมเมนต์มานะครับ แล้วสำหรับวันนี้เราก็ฝากท่านผู้ชมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งกดปุ่มติดตาม เรามีทั้งหมด สี่ ช่องทางคือ Blockdit Facebook YouTube Line กลุ่ม โดยเฉพาะ Line กลุ่มเราชื่อ Cryptocurrency Community ก็สามารถทักเข้ามาได้เลย เพราะในกลุ่มนี้จะช่วยท่านนะครับในการลงทุนด้วยกันนะครับ เนื่องจากว่าการลงทุนเนี่ยมันก็ต้องมี partner มีเพื่อนนะครับเข้าไปคุยนะครับดังนั้นแนะนำว่าให้ทักที่เพจ แล้วผมจะส่งลิงก์กับ คิว อาร์ Code ให้ รวมถึงอีกอันนึงกลุ่มหนึ่งมีออนซ่อนนะครับ การซื้อขายรายวัน นะครับ มีข้อมูลการซื้อขายรายวัน แล้วก็มีข้อมูลของตลาด spot ตลาด future นะครับ เป็นหลักๆเนี่ยสามอย่างเนี่ยก็สามารถเข้าไปได้นะครับ ผมจะ แนะนำว่าให้ ลองคลิกข้างใต้คลิปนี้นะครับ กลุ่ม Signal เนี่ยนะ หรือไม่ถ้าเกิดหาไม่เจอก็ลองทักเข้ามาที่เพจละกัน อ่ะสำหรับวันนี้นะครับ เราก็ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ได้รับชมในคอนเทนต์นี้ด้วยกัน ฝากท่านผู้ชมนะครับ ที่จะติดตามด้วยกัน แล้วเราหวังว่า ADA หรือ Cardano จะ go to the moon ไปด้วยกัน และพอร์ตการลงทุนของท่านจะ moon ไปด้วยกันกับช่อง Coin the Moon สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ อื่นเลยนะครับ ผมอยากให้ทุกคนรู้จักกับกลุ่มที่ชื่อ Bitcoin Signal กลุ่มที่บอกถึงการซื้อขายการเข้าซื้อในราคาที่เหมาะสม เพื่อให้ได้กำไรมากที่สุด ทั้งตลาด spot และ future รวมถึงมีการอัปเดตข่าวสารของ Bitcoin ใครสนใจผมยืนยันนะครับให้รีบเข้า เพราะว่าตอนนี้ในกลุ่มสามารถเข้าได้ฟรีอยู่ และตอนนี้เราก็ใส่ description ใต้คลิปนะครับ เราก็ไปหาลิงก์กันได้เลยและ คิว อาร์ code ตรงนี้